หัวใจวายฉับพลันภาวะหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดหัวใจตีบ ลิ้นหัวใจรั่ว และลิ้นหัวใจตีบ
โอ้โห
นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอยู่อย่างใส่ใจ ตอนแนวทางการรักษาโรคหัวใจ และสำหรับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ส่งคุณหมอเป็นตัวแทนของทีมงานโรงพยาบาลมาครับ เชิญครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สุภกิจคุณุปการครับ หรือหมอกิจนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจประจำโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนครับ
เทปก่อนหน้านี้เรามีคุยกันไว้ว่า อาการสามอาการแบบเนี้ยคุณต้องไปหาหมอหัวใจด่วนเลยล่ะ เอาจริงๆแล้วโรคหัวใจเนี่ยมันมีกี่ประเภทครับคุณหมอ
โรคหัวใจจริงๆมีประเภทจำแนกได้หลายสิบอย่างเลย
อืม
นะครับแต่ผมจะขอให้ยกตัวอย่างเป็นประเภทหลักๆแล้วกัน
ครับ
นะครับ อันดับแรกสืบเนื่องจากเรื่องของอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ อาการสำคัญก็คือทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดฉับพลันนะครับ
อืม
ซึ่งหัวใจขาดเลือดฉับพลันเกิดจากหลอดเลือดหัวใจมีการอุดตันขึ้นมากระทันหันนะครับ ทำให้คนไข้มีอาการแน่นอกขึ้นมา เนื่องจากหัวใจขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจเอง คล้ายๆกับเป็นระบบประปาของร่างกายของหัวใจเองนะครับ
ฮะ อ่ะ อันที่สอง
อันดับที่สองคือเรื่องของอาการใจสั่นหรือหัวใจเต้นเร็วนะครับ นอกจากเรามีระบบประปาแล้วหัวใจเนี่ยยังมีระบบไฟฟ้าหัวใจเองด้วยนะครับ
อ่า
ซึ่งระบบไฟฟ้าหัวใจเนี่ยเป็นตัวกำหนดการเต้นหรือการทำงานของหัวใจเอง ซึ่งมีการกำหนดจังหวะการเต้นให้เหมาะสมเร็วหรือช้าอย่างเป็นจังหวะที่เหมาะสม
ฮะ
กรณีที่มีการทำงานผิดปกติอาจจะทำให้เกิดเร็วมากๆเกินไปเลยเนี่ยทำให้หัวใจเกิดภาวะหัวใจวายขึ้นมากระทันหันได้
แล้วมันมีแบบช้าเกินไปไหมครับ
กรณีแบบช้าก็สามารถเกิดปัญหาได้เหมือนกันครับ เช่นกรณีช้ามากแบบรุนแรง
อืม
บางคนก็สามารถทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือด หรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าเลือดสูบฉีดได้ไม่เพียงพอต่อการทำงานหัวใจ
อืม
เกิดหัวใจวายฉับพลันได้ เช่นเดียวกัน
อืม
แต่อาจจะพบได้น้อยกว่าชนิดหัวใจเร็วเล็กน้อย
อ่า นี่เป็นข้อมูลที่ละเอียดมากนะ คือต้องเรียนคุณหมออย่างนี้ แม่ผมเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยใส่ไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่า pacemaker อยู่ เพราะว่าหัวใจห้องหนึ่งเนี่ยมันไม่ทำงาน แล้วอีกห้องหนึ่งเนี่ยมันทำเร็วเกินไป
อืมครับ
มันก็เลยฉีดเลือดลงมาในไอ้ห้องที่ไม่ทำงาน ไอ้ห้องที่ไม่ทำงานก็เลยเหมือนสำลักแล้วหยุดเลย
ครับ
ก็เลยต้องใส่ pacemaker อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเร็วเกินไปหรือช้าเกินไป รวมๆก็คือที่เขาเรียกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ผิดจังหวะใช่ครับ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจทำงานผิดปกติใช่ไหมอ่า
หัวใจผิดปกติ ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง โอเค นั่นคืออันดับสองนะฮะ
ครับ
แล้วอีกกลุ่มอาการหนึ่งล่ะครับ
อีกกลุ่มอาการหนึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ คือปกติหัวใจคนเราจะสามารถบีบตัวปั๊มเลือดออกได้แรงเพื่อไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างเหมาะสม แต่กรณีหัวใจอ่อนแรงเหมือนคล้ายๆปั๊มน้ำซึ่งอ่อนเกินไป
อืม
ทำให้เลือดเลี้ยงร่างกายไม่พอ ทำให้เกิดคล้ายอาการอาการเหมือนร่างกายอ่อนเพลียเลือดสูบฉีดไม่เพียงพอนั่นเอง
คราวนี้ถ้าอย่างนั้น ประปาก็อย่างนะฮะหลอดเลือดนะไฟฟ้าหรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็อย่างหนึ่งแล้วก็ไอตัวกล้ามเนื้อก็อย่างหนึ่ง แต่ละประเภทเนี่ยฮะเขามีแนวทางการรักษายังไงบ้างฮะ
ครับถ้าในกรณีหลอดเลือดหัวใจ อาการอย่างเรื่องของอาการแน่นหน้าอกเนี่ยเราจะมีการวินิจฉัยได้ชัดเจนก็คือจะมีการทำการสวนหัวใจ
อืม
คือฉีดสีหลอดเลือดหัวใจปัจจุบันนิยมจะทำที่อาจจะเป็นแทงเข็มเข้าที่ตรงข้อมือหรือที่ขาหนีบก็ได้
ฮะ
แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็มักจะทำที่ข้อมือมากกว่าเนื่องจากการบาดเจ็บก็จะน้อยกว่า
แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดเข้าไปสวนหัวใจเข้าไป แล้วเจอไอ้ตรงที่ว่าหลอดเลือดอุดตันแล้วทำไงฮะ
เอ่อถ้ากรณีหลอดเลือดอุดตันคุณหมอจะมีการประเมินว่าเป็นรุนแรงหรือไม่นะครับถ้าเป็นชนิดที่ยังเป็นเล็กน้อยอาจจะรักษาด้วยการทานยาก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นชนิดที่เป็นตีบรุนแรงเราจะมีการแก้ไขเช่นการบอลลูนหัวใจเพื่อขยายแล้วก็ใส่ขดลวดเนื่องจากการบอลลูนอย่างเดียวเนี่ยหลอดเลือดอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาตีบซ้ำเองจากแรงยืดหยุ่นของหัวใจเองหลอดเลือดเองแต่ถ้าเกิดการเราที่ใส่ขดลวดเนี่ยเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นเสาค้ำเหล็ก ที่ทำให้หัวใจมันถ่างต่อไปได้โดยไม่มีการตีบซ้ำกลับมา
งั้นผมถามแบบไม่รู้เลยนะ บอลลูนเนี่ยมันคืออะไรมันทำยังไง
ครับบอลลูนก็คือเป็นการใส่สายสวนเข้าผ่านในรอยที่เป็นจุดที่หัวใจตีบนะครับถ้าเกิดหลอดเลือดเราตีบลงหดลงมานะครับเกิดจากหินปูนมันเกาะ
อ่า
เราก็พยายามขยายให้มันใหญ่ขึ้นเนื่องจากหลอดเลือดเราสามารถมีความยืดหยุ่นที่ขยายต่อได้
อ่า ฮะ
จะขยายต่อแล้วพอขยายต่อในจุดที่เท่ากับหลอดเลือดปกติแล้วเราก็จะใส่ตัวขดลวดเข้าไปค้ำเพื่อเหมือนฟิกทรงให้มันอยู่เท่าเดิม
อ่า ฮะ
ต่อเนื่องไป
เพราะฉะนั้นอีตอนคำว่าบอลลูนเนี่ยหมายความว่าไอ้สายสวนนั้นน่ะทำหน้าที่ ขยายหลอดเลือดด้วย
ขยายก่อน ใช่ครับ
อ่า โอเคเมื่อกี้เราคุยกันว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมีทั้งทำงานเร็วผิดปกติ แล้วก็ทำให้หัวใจเต้นช้าผิดปกติ สองแบบนี้การรักษาเหมือนกันหรือต่างกันยังไงครับ
การรักษาต่างกันครับถ้าเป็นกรณีหัวใจเต้นเร็วการรักษาหลักจะมีอันดับแรกคือการกินยาควบคุมอาการนะครับ
อ่า
ถ้าเกิดคนไข้สามารถกินยาแล้วตอบสนองได้ดีอาจจะเป็นการกินยาอย่างเดียวเพื่อควบคุมอาการแต่บางกรณีการกินยาอย่างเดียวเราได้ผลไม่ดีหรือมีการกำเริบซ้ำบ่อย เราก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับก็คือตรวจเพื่อหา จุดในการแก้ไขได้แล้วก็จะมีการทำการจี้ไฟฟ้าหัวใจเพื่อแก้ไขจุดที่มี เป็นจุดคล้ายๆไฟฟ้าลัดวงจรเข้าไปแก้ไขโดยตรงข้างในหัวใจเองเลย
อืม
นะครับเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำอีกนะครับ
อืมอืมโอเคนะก็มีรายละเอียดเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะเราเข้ามาสู่กลุ่มที่สามกลุ่มกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงอ่ะวิธีการรักษาแบบนี้คืออะไรครับ
กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเราจะหาสาเหตุก่อนว่าเป็นจากสาเหตุอะไรนะครับถ้าเป็นจากเรื่องของหัวใจขาดเลือดเราอาจจะต้องไปบอลลูนหัวใจหรือว่าผ่าตัดบายพาสเพื่อแก้ไขให้หลอดเลือดเปิดมาก่อนการเปิดหลอดเลือดเนี่ยคล้ายๆกับต้นไม้ขาดน้ำ
อืม
เราก็จะเหมือนรดน้ำต้นไม้ไปก่อน
ครับ
แล้วรอดูว่าหัวใจจะกลับมาทำงานได้ดีหรือไม่นะครับส่วนใหญ่เราก็จะประเมินหลังจากที่เราเปิดหลอดเลือดไปแล้วประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี
ครับ
ดูว่าหัวใจหลังจากได้รับเลือดไปแล้วเนี่ย ตัวการทำงานมันฟื้นกลับมาใหม่ไหมเหมือนเรารดน้ำต้นไม้ต้องรอต้นไม้เขาฟูตัวเองขึ้นมาก่อนด้วย
ฮะ อืมอืม
ครับ
ผมแบบโอเคมากๆเลยกับที่คุณหมอบอกว่าเฮ้ยโรคหัวใจมันมีตั้งหลายประเภทนะ มันยังมีอีกเช่น ลิ้นหัวใจรั่ว
ครับ
อันนี้มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มของโรคหัวใจไหม
ใช่ครับ
อ่ามันเป็นยังไงฮะคุณหมอเล่าให้ฟังหน่อย
ครับลิ้นหัวใจ ของคนเราจะมีหัวใจสี่ห้องลิ้นหัวใจเราก็จะมีสี่ห้องเช่นกัน
ฮะ
ครับในตำแหน่งทั้งสี่ห้องเนี่ยสามารถเกิดปัญหาได้เหมือนกันหมดเลยเขาจะแบ่งเป็นสองกลุ่มอันแรกก็คือเป็นลิ้นหัวใจรั่วและลิ้นหัวใจตีบแต่ผมจะขอยกสาเหตุซึ่งพบในคนไทยได้บ่อยแล้วกัน
ครับ
สักสองอย่าง
ฮะ
อันดับแรกก็คือเป็นจากเขาเรียกโรคหัวใจรูมาติกนะครับ
อืม
อาจจะเกิดจากการติดเชื้อสมัยเด็กๆบางคนจะมีการติดเชื้อเช่นทอนซิลอักเสบบ่อยเจ็บคอบ่อยแล้วก็กินยาปฏิชีวนะไม่ครบนะครับซึ่งการที่เรากินยาไม่ครบเนี่ยนอกจากส่งผลเสียให้
อืม
ที่เห็นชัดคือบางทีอาจจะการหายไม่ชัดเจนอันที่สองก็คือมีการติดเชื้อแทรกซ้อนเข้าไปในหัวใจโดยเราไม่รู้ตัว
ฮะ โอ้โห
นะครับ ทำให้มีการอักเสบเรื้อรังของหัวใจตามมาทีหลังทำให้เกิดลิ้นหัวใจตีบลิ้นหัวใจรั่วตามมา
โอ้โหนี่คือประมาทไม่ได้นะคือแบบ
ได้ ครับ
บางทีเรื่องเล็กๆนะ
ครับ
ติดเชื้อเล็กๆถ้ากินยาไม่ครบโดสไม่ครบคอร์สก็ โอ้เอาเรื่องครับอ่ะมีอะไรอีกบ้าง
ครับ อันที่สองคือการติดเชื้อจากการติดเชื้อในกระแสเลือดบางชนิดนะครับซึ่งการติดเชื้อในกระแสเลือดเชื้อโรคบางอย่างเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษในการทำลายลิ้นหัวใจโดยเฉพาะได้
อือหือ
นะครับบางคนก็จะเจอว่าแข็งแรงมาตลอดเลยปรากฏว่าป่วยติดเชื้อในกระแสเลือดบางตัวซึ่งมันไปทำลายหัวใจโดยตรง ทำให้เกิดลิ้นหัวใจรั่วฉับพลันได้พวกนี้สามารถทำให้เกิดหัวใจวายฉับพลันน้ำท่วมปอดกระทันหันหรือว่าเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือดได้เช่นกัน
เชื้อที่มันมีความสามารถในการทำลายลิ้นหัวใจโดยเฉพาะเนี่ยมันเป็นไวรัสหรือเป็นแบคทีเรียหรือเป็นอะไรฮะ
เอ่อจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย
อืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้น ถามคุณหมอว่าอยากบอกอะไรกับคนไทยบ้างในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองไม่อยากให้เป็นโรคหัวใจเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเชิญนะฮะ
ครับจำนวนผู้ป่วยหัวใจมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาการดูแลสุขภาพของคนไทยเราเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะ
ก็ดังนั้นเราก็อยากให้โปรโมทให้ทุกคนพยายามออกกำลัง
อืม ฮะ
ดูแลสุขภาพให้ห่างไกลโรค อันดับแรกก็คือเราปรับเรื่องการออกกำลังอันที่สองคือการกินก็มีเป็นตัวที่มีผลต่อการเกิดโรคได้เยอะนะครับอย่างที่ฝรั่งเขาเรียก
ฮะ อืม ฮะ
you are what you eat ก็คือกินอย่างไรก็สุขภาพจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ
อืม ฮะ แล้วก็ตอนเนี้ยผมได้ข่าวว่าที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ย มี บริษัทที่มา บริจาคเงินนะฮะ สร้างตึกโรงพยาบาลโรคหัวใจของบ้านแพ้วนะฮะจะเสร็จสิ้นอีกประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าใช่ไหม อาคารนี้จะเป็นยังไงฮะคุณหมอเล่าให้เราฟังหน่อย
ครับก็จะเป็นอาคารสิบชั้นเป็นเฉพาะโรคหัวใจเฉพาะทางเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยรักษาครบวงจรตั้งแต่มีการผ่าตัดการทำบอลลูนการจี้ไฟฟ้าหัวใจ นะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์หัวใจที่ครบวงจร
มีตึกแล้ว ตอนนี้ยังขาดอะไรอีกบ้างฮะ
เอ่อเราก็ยังขาดในส่วนตึกเนี่ยจะมีเอ่อของบริษัทต้องขอบคุณบริษัทโง่ฮกนะครับที่บริจาค ทุนทรัพย์ในการสร้างตึกอาคารโรคหัวใจแต่ว่าในส่วนตึกเนี่ยเรายังอาจจะต้องการ
ฮะ
ตัวที่เป็นอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆในการดูแลผู้ป่วยต่อครับ
อืม อุปกรณ์การแพทย์เนาะ
อุปกรณ์การแพทย์
เช่นอย่างเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าห้องสวนหัวใจก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสวนหัวใจ
ครับ อุปกรณ์ใช้เครื่องมือครับหลายอย่างเลย
ผ่าตรงผ่าตัดอะไรต่างๆใช่ไหม
ครับ
อืม นะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมว่าเป็นโอกาสดีเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับแฟนๆ ใส่ใจกินอยู่เป็นนะฮะ ท่านสามารถที่จะทำบุญใหญ่ช่วยเหลือชีวิตคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจได้ ท่านสามารถบริจาคเงินสมทบทุนเข้ามาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วตามคอนแทคและข้อมูลที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ มีหลายท่านเลยทราบว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยได้มีการสร้างตึกโรงพยาบาลโรคหัวใจขึ้นมา ดังนั้นบางท่านเข้ามาในลักษณะ โอ้ ฉันอายุ เจ็ดสิบ แล้ว เดี๋ยวฉันจะบริจาคทำบุญใหญ่ ฉันจะชวนเพื่อนฝูงมา อันนี้ก็มีนะฮะ อายุครบแล้วท่านนั้นท่านนี้ก็บริจาค หรือบางท่านต้องการทำบุญใหญ่ในลักษณะที่ว่า เออ ฉันต้องการที่จะซื้อเครื่องมือชนิดนี้ชนิดนั้นนะฮะ ท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วได้โดยตรง แสดงความจำนงในการสมทบทุนร่วมซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลโรคหัวใจของบ้านแพ้วได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณคุณหมอกิตมากสำหรับข้อมูลที่ครบถ้วนมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านเลย ดูแลตัวเองตามคำแนะนำของคุณหมอกิตนะครับ เลิกสิ่งนั้นลดสิ่งนี้นะฮะ ดูแลตัวเองออกกำลังกายให้หัวใจเราแข็งแรง เพื่อเราจะได้อายุยืนไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจากใส่ใจกินอยู่เป็น ขอบคุณคุณหมอกิตครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ